ซีเกมครั้งที่ 31 ที่ประเทศเวียดนามจบไปแล้วนะครับ เราก็ได้ขวัญใจคนใหม่มานะครับ นั่นก็คือภูริพล บุญสอน หรือเทพบิวนะครับ ไอ้หนูลมกรดอายุ 16 ปีนะครับ เจ้าของ 3 เหรียญทองจากกีฬาซีเกมในครั้งนี้ก็คือ วิ่ง 100 เมตรชายนะครับ เหรียญทอง 200 เมตรชายเหรียญทอง แล้วก็4คูณ100 เมตรชายเหรียญทองนะครับ กลายเป็นขวัญใจคนใหม่ของชาวไทยกันเลยทีเดียว และแน่นอนนะครับจากสถิติที่เห็นนะครับทำให้เราได้มีกำลังใจในการเชียร์และก็ ไอ้หนูลมกรดหรือเทพบิวนี้นะครับ มีอนาคตอีกยาวไกลเลยทีเดียวนะครับ แน่นอนว่าจะได้รับใช้ทีมชาติไทยอย่างยาวๆ และ มุ่งเป้าไปที่เอเชี่ยนเกมและโอลิมปิกเลยทีเดียวนะครับ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับเทพบิวด้วยนะครับ ในการแข่งขันกรีฑาในครั้งต่อๆไป